สวัสดีค่ะ วันนี้นะก็ได้รับมอบหมายให้พานักเรียนนะคะ มาชมนิทรรศการวิชาการชมสวนชวนสรรค์ณโรงเรียนสวนผึ้งวิทยานะคะ ก็ประกอบไปด้วยกลุ่มสาระต่างๆนะคะ ที่ได้นำผลงานของพี่ๆมัธยมนะ มาแสดงให้พวกเราได้ชมกันนะคะ ผลงานก็น่ารักมากเลยนะ รวมไปถึงแต่ละกิจกรรมนะคะจะมีเกมต่างๆ ให้พวกเราได้ร่วมสนุกกันนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นการวาดกระเป๋าผ้านะคะ นี่การงานอาชีพก็มีการทำขนม ทางฝั่งของวิทยาศาสตร์นะคะ ก็มีจรวดล่อนนานนะคะ มีอุปกรณ์คิดไว้สำหรับทำรถแข่งด้วยนะ มีการประกอบหุ่นมนุษย์นะคะ แล้วก็อธิบายการโคจรของดวงจันทร์ มีเกี๊ยวอร่อยๆด้วยนะ ศิลปะก็มีการระบายสีตุ๊กตานะคะ ส่วนทางพละศึกษานะ มีเกมต่างๆ ให้ออกกำลังกายนะ มีการตีกอล์ฟด้วยนะคะ บรรยากาศก็ร่มรื่นน่าเรียนมากเลยนะคะ สุดท้ายพวกเราก็ไปกันที่บ้านผีสิงนะ แต่คนเยอะมากๆเลย